สวัสดีจ้าพี่น้องชาวอีสานทุกท่าน คลิปนี้แอดมินก็มาอัปเดตพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 19 สิงหาคม 2567 เนาะจ้ะเนาะ ไปรับชมรับฟังกันเลย สำหรับภาคอีสานของเฮามื้อนี้จะมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละ 70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง เน้นเลยหนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ชัยภูมิ และก็โคราช ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลมอยู่ที่ 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุด 24 ถึง 26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31 ถึง 36 องศาเซลเซียสจ้ะ มาอัปเดตเรดาร์ฝนล่าสุดจ้า ตรวจพ้อกลุ่มฝนธรรมดากำลังอ่อนถึงปานกลาง ปกคลุมพื้นที่อำเภอเมือง อำเภอโซ่พิสัย ฟ้าวไร่ รัตนวาปี จังหวัดหนองคาย คำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ เมือง จังหวัดมุกดาหาร เกือบทั้งจังหวัดของนครพนม สกลนคร บึงกาฬ และอุดรธานีจ้า เรดาร์ที่ 2 ตรวจพ้อกลุ่มฝนอ่อนถึงปานกลางอยู่ที่อำเภอศรีเชียงใหม่ ท่าบ่อ เมืองหนองคาย โพนพิสัย ฟ้าวไร่ รัตนวาปี จังหวัดหนองคาย บ้านผือ สร้างคอม เพ็ญ บ้านดุง เมืองทุ่งฝน จังหวัดอุดรธานี สว่างแดนดิน เจริญศิลป์ บ้านม่วง วาริชภูมิ วานรนิวาส อากาศอำนวย คำตากล้า กุสุมาลย์ โพนนาแก้ว เมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร ปากคาด เมืองบึงกาฬ บุ่งค้า ศรีวิไล พรเจริญ เซกา บึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ นาทม บ้านแพง ท่าอุเทน ศรีสงคราม โพนสวรรค์ เมืองนครพนม ปลาปาก จังหวัดนครพนม และก็ สปป.ลาว จากกลุ่มฝนหนักอยู่ที่ สปป.ลาว คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ